ที่เด็ดตรงที่ว่าถ้าใครจัดไฟแนนซ์นะเราเครดิตดีเนี่ยเราจัดฟรีดาวน์ได้สบายๆนะครับแอบมีเงินเหลือนิดหน่อยด้วยนะครับส่งเดือนละประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง คือส่งโคตรถูกอะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางคันอีกอะผมบอกเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตด้วย แล้วก็นะครับใครที่สนใจอยากจะได้งบประมาณเนี้ยไม่เกินแสนนะครับอยากจะซื้อเงินสดจบเลยนะครับผมถามเจ้าของให้แล้วเมื่อกี้ก่อนจะลองขับนะครับเจ้าของบอกว่าเข้ามาคุยได้เลยรถพร้อมโอนเอกสารมีครบหมดเลย แล้วก็จะมีส่วนลดให้แน่นอนนะครับถ้าแจ้งว่าดูมาจากช่องตำรารถ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ดีแม็ก คันนี้นะครับ SLX ปี 05 นะครับ โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่ารถสวยจริงนะ คันนี้ดูสิฮะ ภายนอกนี่คือแบบไม่มีตำหนินะฮะเนี่ยยางได้อย่างนี้เลยนะครับยางแม็กนะครับดูสิฮะผมแอบส่องไปละพักหนึ่งนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้นะครับต้องบอกว่ารถเขาค่อนข้างพร้อมจริงราคาไม่ได้แรงนะครับคันนี้ไม่ถึงแสนนะครับ 95,000 นะครับแล้วยังไม่ได้ต่อรองด้วยนะครับจากที่ผมพูดคุยกับทางเจ้าของไปนะครับคือคันนี้เนี่ยสามารถพูดคุยต่อรองได้ว่าง่ายๆนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้เนาะถ้าใครสนใจนะครับหรือว่ามองหาสเปคประมาณนี้เนาะรถกระบะงบไม่ถึงแสนนะครับคันนี้ 95,000 แต่ในใจผมนะครับถ้ามาต่อรองผมคิดว่าน่าจะลงให้ได้อีกนะครับสำหรับคันนี้ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับเริ่มจากด้านนี้เลยโอเคฮะฝากระโปรงนี่คือบางจัดๆนะครับ ไฟหน้าเดิมโรงงานสวยมากนะครับนี่กันชนนะครับ กระจังหน้าพร้อมๆอย่างนี้นะครับแก้ม โอ้โหแก้มซ้ายนี่คือ บางจัดนะครับ โอ้โหใช้ได้ครับ เพราะว่าดูจากเนื้อสีนะครับคือมันก็บอกว่ารถเขาไม่มีตำหนิชนหนักนะครับบุบใหญ่อะไรเงี้ยไม่เห็นเลยนะครับรอยขีดข่วนก็นิดหน่อยเท่านั้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ รอยตีนแมวนะครับข่วนนิดเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะเพราะว่านอกนั้นเนี่ยผมดูแล้วนะครับไม่มีตำหนิใหญ่ๆเลยนะสำหรับคันนี้ฝาหลัง โอ้โหได้เดิมบางงี้เลยนะครับเนี่ย ตามนั้นนะฮะ บางจัดนะครับรอบตัวรถนะครับอย่างที่บอกไปคือมัน ไม่มีตำหนินะฮะเนี่ย บางทั้งคันอย่างนี้เลยนะครับเต็มที่ให้เลยนะครับก็จะมีการเก็บสาดสีมาแบบสุดๆแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับคือคันนี้จากที่ผมดูไปแล้วเนี่ยคือมันไม่มีตำหนิ ชนหนักบุบใหญ่อะไรเงี้ยไม่มีนะครับเต็มที่ก็คือเป็นรอยขีดข่วนธรรมดาเท่านั้นเองมาดูภายในกันครับ ทางด้านภายในนะครับโอ้โหดูสิ เป็นไงฮะเบาะเดิมโรงงานแผงประตูคอนโซลช่องแอร์ไม่มีชำรุดนะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกือบจะ100เลยนะเนี่ยดูสิครับ โอ้โหเป็นไงฮะ ห้องโดยสารนะครับ ด้านหลังนะทางนั้นแคปก็โอเคฮะ สวยอยู่นะครับนี่ฮะเบาะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ว่ามีการบุเพิ่มเติมมานะครับนี่ฮะบุมาเพิ่มเติม นะครับ ไม่แย่นะครับ ไม่ขาดนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับภายในคันนี้นะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับไม่มีขาดเลยนะฮะ พร้อมอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวดูเช็คนิดนึงนี่ฮะ ตะเข็บ นะครับเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์ค สวยๆเดิมโรงงานแบบนี้เลย นะฮะทางด้านขวาเดี๋ยวไปดูทางด้านซ้ายนะครับว่ามีตำหนิไหมแต่ผมสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าสเปคประมาณนี้สภาพประมาณนี้นะฮะน่าจะไม่เจอตำหนิมาครับทางด้านซ้ายเดี๋ยวเราเช็คนิดนึงนะครับทางด้านนี้ โอ้โห ฮะตามความคาดหมายนะครับดูสิครับเนี่ย เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คคือเดิมโรงงานนะครับ เนี่ยฮะ โอเคครับพร้อมใช้นะครับก็การันตีได้แน่ๆนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีชนหนักบุบใหญ่ตำหนิใหญ่ๆนะครับสำหรับตัวเนื้อสีตัวถังภายนอกไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้ ส่วนทางด้านแม็กยางนะครับแม็กก็จะได้ลักษณะนี้ยางเป็นมิชลินซีรีส์เดียวกันนะทั้ง4ล้อ ตรงนี้ไม่เห็นชัดซีนะครับมันก็จะเป็นบังโคลนของ ดีแม็กนะครับ คือจริงๆตัวนี้หายากมากแล้วนะครับเนี่ยฮะมันเป็นของเดิมที่ติดรถโรงงานทุกวันนี้เบิกแทบจะไม่เจอแล้วนะครับสำหรับไอ้บังโคลนรุ่นแบบนี้นะฮะทางด้านช่วงล่างนะครับมียางอะไหล่ยังอยู่นะครับ ชัดซีสวยนะครับแหนบโช้คเพลา นะครับเพลาหลังเพลากลางเฮ้ยสวยมาก ไม่มีสนิมเลยนะครับนี่ดำเดิมโรงงานเลยนะเนี่ย โอเคครับผมว่านะครับเจ้าของดูแลค่อนข้างดีนะครับถ้าดูจากตาเปล่าณตอนนี้นะครับดูแล้วเนี่ย มันยังไม่เจอตำหนิใดๆนะครับก็ คาดว่านะครับสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยน่าจะมี 100% แน่ๆนะเพราะว่าตอนนี้จากที่ดูไปเนี่ยครับภายนอกนะครับเนี่ยให้ร้อยได้นะครับภายในอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ชัสซีนะครับช่วงล่างเบื้องต้นนะครับ อย่างที่บอกไปถ้ายังไม่ได้ลองขับเนี่ยก็ถือว่าน่าจะพร้อมใช้ในระดับหนึ่งนะครับแต่เรามาดูห้องเครื่องกันก่อนเนาะก่อนจะไปลองขับครับทางด้านห้องเครื่องแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะของ ดีแม็ก คันนี้ สวยอยู่นะครับ แห้งๆอย่างนี้ไม่เยิ้มเลยนะครับ แล้วก็ซุ้มซอกด้านในนะครับไม่มีผุนะครับไม่มีสนิมน็อตแก้มนี่เดิมโรงงานหมดเลยนะครับ เพจเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ เพจโอ้โห ไม่ชัวร์นะแต่ว่ามันก็เหมือนจะเป็นเดิมโรงงานนะครับแต่น่าจะมีแกะทำสีนะครับเพราะว่าจากที่ผมดูเนี่ยไฟหน้ามันเป็นเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ซุ้มซอกด้านในไม่มียู่ไม่มีย่นนะครับคานดูดิฮะ แล้วมันจะมีแกะทำสีเต็มที่นะครับ ทางด้านนี้ล่ะโอ้โหทางด้านนี้ก็เช่นกันครับซุ้มซอกสวยนะ ไม่มีสนิมนะครับไม่ผุ โอ้อันนี้ใหม่จัดเลยอ่ะอันนี้น่าจะเบิกใหม่ครับนี่ครับไม่มีเยิ้มเลยนะครับดูดิ ฝาแห้งจัดๆนะครับหัวหมูด้านหลังนะครับไม่มีเยิ้มปกติซีลหลังต้องแตกแล้วนะครับสำหรับบล็อกนี้ด้านหน้าก็แห้งนะครับนี่ฮะ ไม่มีคราบน้ำมันเก่าและใหม่นะครับ โอ้โหตามนี้เลยเฮ้ยแต่ดูจากเพจแล้วอ๋อเครื่อง 3,000 นี่ฮะ เป็นเครื่อง 3,000 นะเพราะเพจเป็นเครื่อง 3,000 นะครับสำหรับคันนี้ อ่ะตามนั้นนะครับอยู่ที่ชอบไม่ชอบเนาะบางคนก็ชอบ 3,000 บางคนก็ชอบ 2,500 นะครับก็อยู่ที่พิจารณาส่วนผมก็จะรีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับไม่มีกักไม่มีอวยนะครับก็รีวิวเต็มที่ ฝากระโปรงหน้าก็สวยนะครับเนี่ยเดิมโรงงานอย่างนี้เลย นะครับมาร์คเดิมโรงงาน ครบๆโอเคฮะเดี๋ยวลองมาสตาร์ทนะครับดู action เครื่องยนต์นะครับเช็คแกนวัดน้ำมันเครื่องนะครับก่อนไปลองขับเลยครับ
action เครื่องยนต์ไม่แย่นะครับ เดินค่อนข้างเรียบนะครับไม่ได้ยินเสียงวาล์วเลยอ่ะ ไม่โขกด้วยนะครับเนี่ย อุ้ย ได้อยู่นะครับดูแล้วนะครับน่าจะใช้งานมาไม่เยอะนะครับถ้าดูจากสภาพเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับดูดิ แห้งๆอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวลองดึงตรงนี้นิดนึง โอ้โหดูฮะ ที่สำคัญนะครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับหายากมากผมบอกตรงๆนะครับสำหรับเครื่อง ดีแม็ก นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว 2.5 นะครับหรือว่าเป็นตัว 3,000 นะครับส่วนใหญ่เนี่ยคือเครื่องเนี่ยต้องมีไอมีควันพุ่งออกมาอย่างแน่ๆนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับดูนะฮะเนี่ย โอ้โห ไม่มีไอไม่มีควันนะครับอย่างที่บอกหายากมากๆสำหรับเครื่อง ดีแม็ก ที่จะไม่เจอควัน นะฮะถ้าสภาพประมาณนี้นะครับรีวิวมาถึงจุดนี้ผมกล้าการันตีได้เลยนะครับสภาพเครื่องประมาณนี้นะครับถ้าไปลองขับแล้วนะครับพวกคลัตช์เกียร์เบรกนะครับช่วงล่างเลี้ยวสุดไม่มีดังนะครับผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มนะแล้วก็น่าซื้อมากๆนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้ไม่ 230,000 โลถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถใช้งานมาประมาณนี้นะครับและที่สำคัญแอร์โคตรเย็นเลยฮะแอร์หนาวจัดๆนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้ต้องบอกว่าไม่แย่เลยนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้นะเอางี้เลยนะครับผมเริ่มจาก ในตัวรถก่อนนะครับอย่างที่บอกไปแอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power นะครับมุมเลี้ยวคมนะครับแล้วก็เลี้ยวสุดไม่มีเสียงดังนะครับคือช่วงล่างตัดปัญหาไปได้เลยกำลังเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าแค่ดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องมาไม่เจอไอไม่เจอควันนี่ก็แบบถือว่าประทับใจแล้วนะครับอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์ดีจัดๆเรียกว่าดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับ ดีแม็ก คันนี้อันนี้ผมแบบตั้งแต่รีวิวมานะนานๆจะเจอ ดีแม็ก ไอ้เครื่องแน่นๆอย่างเงี้ยสักคันหนึ่งนะรถบ้านๆอะไรเงี้ยนะครับหายากมากๆโอ้โหคันนี้คือแบบเครื่องดีจัดนะครับส่วนติเนี่ยผมน่าจะติตรงคลัตช์นะครับคลัตช์ที่แข็งไปนิดนึงนะครับแล้วก็เบรกนะครับลึกไปหน่อยนอกนั้นก็โอเคเลยส่วนตำหนิอื่นๆที่พบเจอตอนนี้นะครับน่าจะเป็นเบาะที่นั่งคนขับนะครับที่มีเฟืองรูดนิดนึงนะครับคือเวลาเราจะปรับเบาะนะครับปรับพนักพิงเบาะนะครับมันรูดนะฮะว่าง่ายๆประมาณนั้นนะครับก็เป็นตำหนิเพิ่มอีกหนึ่งจุดแล้วก็ทางด้านนี้นะครับผมลืมเห็นไป นี่ครับ
ทางด้านฝาประกับนะครับ ตรงนี้นะฮะที่ชำรุดแต่ตรงนี้ไม่ยากครับมันเปลี่ยนชิ้นละ200-300เท่านั้นเองนะครับเจ้าของก็น่าจะดูแลให้สำหรับจุดนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็ตัดออกไป ที่เด็ดตรงที่ว่าถ้าใครจัดไฟแนนซ์นะเราเครดิตดีเนี่ยเราจัดฟรีดาวน์ได้สบายๆนะครับแอบมีเงินเหลือนิดหน่อยด้วยนะครับส่งเดือนละประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง คือส่งโคตรถูกอะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางคันอีกครับผมบอกเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตด้วย แล้วก็นะครับใครที่สนใจอยากจะได้งบประมาณเนี้ยไม่เกินแสนนะครับอยากจะซื้อเงินสดจบเลยนะครับผมถามเจ้าของให้แล้วเมื่อกี้ก่อนจะลองขับนะครับเจ้าของบอกว่าเข้ามาคุยได้เลยรถพร้อมโอนเอกสารมีครบหมดเลย แล้วก็จะมีส่วนลดให้แน่นอนนะครับถ้าแจ้งว่าดูมาจากช่องตำรารถรีวิวให้แล้วนะครับใครที่ขอเข้ามาเนาะอยากดูรถกระบะงบไม่เกินแสนนะครับที่มันพร้อมใช้ไม่ต้องเก็บทำนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับก็เป็นดีแม็กคันนี้ละหนึ่งตัวเลือกจริง ๆ มีอีก 3-4 คันนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวให้ครบถ้วนให้หมดเลยนะครับที่เขามีขายอยู่นะณตอนนี้นะครับจะได้เอาไว้เป็นตัวเลือกสำหรับ FC Fanpage นะครับท่านใดที่กำลังสนใจมองหารถกระบะ rate ราคาประมาณนี้เอาไว้ใช้งานนะครับยังไงคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ